ไปรับฟังหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อเลยนะคะ โดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณพ่อก็จะพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรัก วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทย ห้าธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ วันนี้ทำให้เราคิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าที่จากเราไป แม้จากเราไปแล้ว แต่ดูเหมือนพระองค์ท่านยังอยู่ เราไม่เคยลืม นั่นคืออยู่ในใจเรา ในความทรงจำของเรา เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะคุณความดีของพระองค์ท่านไง เรายังเห็นภาพของพระองค์ท่าน เสด็จพระดำเนินไปเยี่ยมเยียนประชาชน แม้ต้องผ่านป่าเขา ลำธาร ทุรกันดาร ลำบากลำบน พระองค์เหยียบย่างไปทุกแห่ง เพราะความรักและห่วงใยในประชาชนของพระองค์ท่าน โครงการในพระราชดำริมากมายหลายพันโครงการ ก็เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนคนไทยโดยทั่วหน้า ความเป็นห่วงเป็นใยในทุกสุขของคนไทย ที่พระองค์ท่านทรงมีต่อเรา พระองค์ท่านทรงหยิบยื่นให้ในทุกสิ่งที่พระองค์ท่านสามารถทำได้ คุณงามความดีนี่แหละเป็นอนุสาวรีย์ที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน เราจึงไม่เคยลืมพระองค์ท่านเลย ยังเห็นภาพของพระองค์ท่านติดตาติดใจเราอยู่เสมอ โอกาสนี้พ่อในนามคริสตชนชาวไทยในจังหวัดตราด ขอน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความกตัญญูรู้คุณ โอกาสวันพ่อแห่งชาติในปีนี้ ห้าธันวาคม ครับพี่น้อง หลักธรรมทางศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี แบบอย่างของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เป็นแบบอย่างของการทำความดี นั่นคือศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีด้วยการทำดีหนีชั่ว หลักธรรมในศาสนาวันนี้สอนเราเตือนใจเราหลายประการ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับพี่น้อง หลังจากที่มนุษย์ตกในบาป เพราะมนุษย์ เชื่อและฟังปีศาจที่มาล่อลวง แล้วก็กินผลไม้ต้องห้ามนั้นไป มนุษย์จึงตกเป็นทาสของมัน ร่องรอยของการตกเป็นทาสของปีศาจยังถูกฝัง มาในชีวิตของเรามนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิด เราคริสตชนจึงเรียกร่องรอยของความ ชั่วช้า ความไม่ดี ที่ปีศาจมันมาล่อลวงและมันมาฝังลักษณะของมันในชีวิตของเราเราเรียกว่าบาปกำเนิด บาปกำเนิดซึ่ง เราคริสตชน จะต้อง รับพิธีล้างนั่นคือศีลล้างบาป เพื่อ ทำให้เรามีกำลังเข้มแข็งเพียงพอที่จะเอาชนะต่อร่องรอยของบาปหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้นได้ เป็นบาปกำเนิด เป็นมรดกบาป ที่อาดัมและเอวาบิดามารดาคู่แรกของมนุษยชาติได้ได้กระทำไป ร่องรอยนั้นมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เรามนุษย์เมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่ เด็กทุกคนพี่น้องสังเกตไหมครับว่ามักจะกำมือ มือนั้นกำทีเดียว เป็น รูปหมายถึง การไขว่คว้า การครอบครอง ความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เงินทอง บ้านที่ดิน รถยนต์ สิ่งของที่อำนวยความสะดวกในชีวิตของเรา ชื่อเสียง ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งเป็นลักษณะของปีศาจ นั่นคือได้มาเพื่อครอบครองเพื่อตัวเอง จะได้สบาย มันเป็นสัญชาตญาณ ของปีศาจที่มันฝังไว้ ในตัวเรา เราจึงมีลักษณะเหล่านี้ติดตัวมากันทุกคน เราต่อสู้ดิ้นรนขวนขวายเพื่อครอบครองสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตลอดชีวิต ปากกัดตีถีบ เหนื่อยตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ท้อไหมครับพี่น้อง หลายครั้งเราท้อนะ เราท้อ แต่ก็ต้องทนก็เพื่อความอยู่รอด และหน้าตาในสังคม ถ้าจะถามว่าผิดไหม ที่ต้องทำแบบเนี้ย ไม่ผิดหรอกครับพี่น้อง แต่อย่าให้มันครอบครองเรา นั่นคืออย่าให้สิ่งต่างๆ เหล่านั้นมันมาครอบครองและมันใช้เรา จนเราลืมสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นคือเราต้องใช้สิ่งของต่างๆเหล่านั้นแหละ เพื่อความรอดของวิญญาณ ช่วยเหลือกันและกันแบ่งปันกันและกัน เพราะที่สุดแล้วเมื่อเราตายสังเกตไหมครับ คนตายทุกคนคลายมือออก ไม่กำอีกแล้ว นั่นแสดงว่าปล่อยละ วางละ เอาอะไรไปไม่ได้แล้ว ดังมีคำกล่าวที่ว่าเงินทองเนี่ยมันส่งเราได้แค่ที่โรงพยาบาล ญาติพี่น้อง ส่งเราได้แค่ที่สุสานหรือที่เมรุ แต่ที่สำคัญมีแต่บุญกุศลเท่านั้นแหละที่จะติดตามไปส่งเราถึงสวรรค์ ลักษณะของปีศาจอีกประการหนึ่งก็คือ มันเป็นปฏิปักษ์ กับพระเจ้า มันไม่ได้อยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ มันจึงไม่ต้องการให้มนุษย์เนี่ยอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าเหมือนกับมัน มันจึงแฝงอยู่ในจิตใจเรามนุษย์และกระซิบ เราอยู่เสมอว่า ไม่มีพระเจ้านะ ไม่มีสวรรค์นะ ไม่มีนรกนะอย่าไปเชื่อ เพราะฉะนั้นปัจจุบันศาสนาจึงเป็น เป็นเรื่องของคนที่มีความคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องที่ไม่มีอยู่จริง เพราะมันมีเสียงกระซิบอยู่ในความคิดของเราเสมอๆว่า ไม่ต้องเชื่อหรอก เราก็อยู่ได้ ไม่ต้องมีพระเจ้าดอก ไม่ต้องมีศาสนาดอกเราก็อยู่ได้เรามีความรู้เรามีความสามารถเรามีงานทำเรามีเงินใช้ นี่แหละ มันจึงเป็นเหตุให้ในสังคมปัจจุบัน ศาสนาจึงเป็นเรื่องของ การเพ้อฝัน เป็นเรื่องของ คนแก่คนเฒ่า เท่านั้นเอง คนหนุ่มสาวคนวัยทำงาน ไม่มีเวลาละศาสนาเป็นเรื่องที่หลังละ เอาเรื่องกายมาก่อน มีเรื่องเล่า เชิงเตือนสติอยู่เรื่องหนึ่ง ที่อยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้อง เรื่องก็มีอยู่ว่า ซาตานก็ได้เรียกประชุมเหล่าปีศาจลูกน้องทั้งหมด เพื่อหาวิธีการที่จะล่อลวงมนุษย์ ให้มาลงนรกมากๆเพราะว่า ในระยะหลังๆที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนที่ลงนรกเนี่ยล่อยหลอน้อยลงอย่างน่าตกใจ สมุนตนหนึ่งจึงยกมืออาสาว่า ผมจะไปล่อลวงให้พวกมนุษย์เชื่อว่าสวรรค์ ไม่มีอยู่จริง พวกเขาจะได้พากันทำความชั่ว อย่างเบิกบานสำราญใจ ไม่ได้ผลหรอก จอมซาตานส่ายหน้า พร้อมกับบอกว่า วิธีเนี้ยเคยลองมาแล้วไม่ได้ผลหรอก สมุนอีกตนหนึ่งยกมือแล้วเสนอว่างั้นผมเอง ผมรู้ว่าพวกมนุษย์เนี่ยชอบเชื่อในสิ่งที่ตรงกันข้าม ผมจะไปโฆษณาป่าวประกาศให้ทั่วเลยว่า นรกน่ะมีอยู่จริง แต่มนุษย์จะไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเชื่อในสิ่งที่ตรงกันข้าม ถ้าผมบอกว่า นรกมีอยู่จริง มนุษย์ก็จะไม่เชื่อว่ามีนรก ก็จะทำตัวตามใจตนเองกินเสพเที่ยวทำชั่ว เพราะไม่เชื่อว่ามีนรก จอมซาตานก็ส่ายหน้าอีกเช่นกันไม่ได้ผลหรอก วิธีนี้ก็ลองมาแล้ว ที่สุดก็เงียบกันไปทั้งนรกเลย สักพักใหญ่ ก็มีสมุนตนหนึ่งลุกขึ้นยืนกล่าวว่าผมรู้วิธีแล้ว ซาตานมองสมุนตนนั้นถามว่าทำยังไงล่ะ สมุนตนนั้นยืดอก พร้อมกับกล่าวว่า ผมจะไปบอกพวกมนุษย์อย่างธรรมดาธรรมดานี่แหละว่าที่อยู่ทุกวันนี่นะดีแล้ว ไม่ต้องรีบร้อนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอกยังมีเวลา ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอยากทำแล้วก็ทำ ซาตานตาสว่างขึ้นในทันทีกล่าวว่าเยี่ยม เข้าท่ามากเลยวิธีการนี้ใช้ได้ แล้วก็สั่งให้สมุนปีศาจอื่นๆ ช่วยกันขึ้นมายังโลก เพื่อดำเนินการตามแผนร้ายกาจดังกล่าว ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก แผนร้ายของปีศาจเนี่ยได้ผลจริงๆซะด้วย เพราะว่าเรามนุษย์ส่วนใหญ่ ยังคิดว่า ยังมีเวลา ยังแข็งแรง ยังอีกนาน ดำเนินชีวิตอย่างชะล่าใจ ดำเนินชีวิตตามใจปรารถนาอยากทำอะไรก็ทำ แล้วที่สุดเป็นยังไง ความตายมันก็มาถึงเราอย่างขโมย มันไม่เคยป่าวประกาศล่วงหน้าว่ามันจะมาเมื่อนั้นเมื่อนี้ ไม่เลือกวันเวลาสถานที่ โดยที่เรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตหน้าเลย เรา ก็เลยกลายเป็นพวกของปีศาจไปในที่สุด ไปอยู่กับมันก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็น่าเศร้าจัง นี่แหละคือหายนะของมนุษย์ อ่อนแอช่วยตัวเองไม่ได้ตกหลุมพราง แต่พระเป็นเจ้าก็ทรงรักมนุษย์ เหมือนเดิม เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างมา ด้วย ความรักพระเป็นเจ้ายังทรงรักมนุษย์มากเห็นมนุษย์อยู่ในสภาพที่อ่อนแอยากลำบาก พระบิดาเจ้า จึงเริ่มแผนการไถ่กู้ นี่แหละครับพี่น้อง จึงเป็นที่มาของแผนการไถ่กู้และตัวจริงของแผนการไถ่กู้คือพระคริสต์ ที่มีชื่อแบบมนุษย์ว่าเยซู หรือเราเรียกพร้อมกันว่าพระเยซูคริสต์ เป็นตัวจริงสุดท้ายของแผนการไถ่กู้ซึ่งแผนการไถ่กู้มีระยะเวลามีการเตรียมการมีการดำเนินการหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะไปถึงจุดนั้น เป็นขั้นเป็นตอน ใช้ระยะเวลา แผนการไถ่กู้เป็นอย่างไรบ้าง ครับพี่น้อง ก็ขอ ยกไปสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับมันจะได้เป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องกันในเรื่องเดียวกัน ก็โอกาสนี้ครั้งนี้ ก็ขอพระเป็นเจ้าได้ประทานพระพร แห่งความเข้มแข็งแห่งความสุขให้กับชีวิตของเรา อยู่ในความดีเสมอและนั่นแหละมันจะเป็นแหล่งที่มาของพลัง และความสุขในชีวิตของเรา และพบกันสัปดาห์หน้านะครับพี่น้อง ขอพระบิดาเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญ